อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาอัปเดตทุเรียนหมอนทอง1 ปีเต็มๆครับ ครับเบื้องต้นก็วันนี้มา ก็ มาใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ผมใส่ปุ๋ยอะไรอ่ะ ปุ๋ย ยูเรียครับ เห็นเขาว่านะดีผมก็ ลองใส่ดู ผมก็ไม่เคยใส่นะพวกเคมีนะนี่ครั้งแรกที่ใส่เคมี ดันไปใส่ยูเรียเลย ก็ลองดูต่อไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลขนาดไหน นั่นแหละ คนไม่มีประสบการณ์ก็อยากเรียนรู้นะครับผมก็ใส่แล้วนะนี่ผมไม่แน่ใจว่า ยูเรียนี้มันเหมาะกับดินทรายหรือเปล่า เพราะว่าสถานที่ผมปลูกก็คือเป็นพื้นที่ดินทรายครับ ดูครับผม แกะดูนะครับดินทรายล้วนๆเลยครับดูครับ ดินทรายเลยครับดูครับ เป็นดินทรายดำนะ เวลาฝนตกหนักๆเนี่ยมันจะอุ้มน้ำด้วยก็เลยผมทำโคตร ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้อุ้มน้ำนะครับ ก็ ดูแล้วข้างหน้ามันจะแห้งนะพอขุดข้างในมันจะเปียกหน่อยนะ ก็ลองดูต่อไปนะครับมือใหม่ทดลองกันไปนะครับ1 ปีครับ ครับเราไปดูต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้ก็แตกยอดนะ1 ปีเหมือนกันแต่ โตไม่เท่ากันครับ ก็ในสวนก็มีต้นที่ไม่โตก็มี ส่วนมาก ก็จะปกติทั่วไปนะต้นที่ไม่ขึ้นเลยก็มีนะ 4-3 ต้น โอเค ก็ผมมาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่วันหลังนะ ครับสวัสดีครับ วัสสลาม